สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้หอมแบ่งเลยก็คือพร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะ สวยมากๆเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตจะถอนให้ดูเลยนะคะ เวลาก้อยปลูกเนี่ยก็จะปลูกแบบรวมกันแบบนี้เลยนะทุกคน มีต้นอะไรต่อต้นอะไรรวมกันนะคะ นี่พันธุ์หอมที่จะส่งวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีออเดอร์มาเยอะแยะเลยนะคะ ก้อยก็จะให้ไปนะคะ 20 ต้นนะคะทุกคน นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูรากเขาคือแข็งแรงมากๆนะคะ เนี่ยคือดินเนี้ยนะคะ เป็นดินที่แบบว่า ไม่ได้แบบเป็นดินแกบนะทุกคนดู ถ้าเป็นดินแกบรากเขาจะหากินได้ดีมากนะคะ รากจะยาวกว่านี้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้คือก็ลองทดลองปลูกในดินแบบนี้ดูว่าเขาจะสวยไหม สรุปก็คือก็สวยเหมือนกันนะ แต่การแตกกอก็ไม่ได้ดีเท่าดินที่เป็นแกบนะคะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคน1ชุดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่คือถอนเกินไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มีหลายชุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะถอนต่อ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหมต้นหอมนะคะ ก็ได้ทำการถอนนะคะ เรียบร้อยนะคะ จริงๆอ่ะหอมมีเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนคือพร้อมขายแล้วนะคะ มีประมาณ 5-6 แปลงนะคะ ก็ปลูกผสมผสานไปกับโมโรเฮยะนั่นเองนะคะ ตอนนี้ใครที่สนใจนะคะ พร้อมส่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก้อยขออนุญาตเอาลังมาแพ็คตรงนี้ให้ดูสดๆกันเลยนะ ได้ลังมาแล้วนะคะ เรามาแพ็คกันเลยค่ะ ก็อย่างที่ก้อยเคยบอกไปนะคะ ทุกคนว่าหอมชนิดนี้เนี่ยเขานะคะต้องขยายต้นอย่างเดียวนะคะ เวลาออกดอกเราต้องตัดดอกเขาออกนะคะ ไม่งั้นนะคะจะไปเลี้ยงดอกจนทำให้ต้นแคระนั่นเองค่ะทุกคน แล้วถ้าเป็นดินร่วนๆนะคะ ที่เป็นมีแกลบนะคะ แกลบเก่าๆให้เขาเนี่ยจะสวยแล้วก็กอใหญ่มากค่ะ ปกติเวลาส่งหอมนะคะ ก็จะตัดใบแล้วก็ตัดรากนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากเห็นทั้งต้นค่ะ ก็เลยจัดไปเลยจ้าใส่ให้ไปทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเมื่อวานนะคะ ที่ถอนหอมส่งไปแล้วประมาณ 4-5 ชุดเนาะทุกคน ทีนี้วันนี้นะคะก็มีออเดอร์มาอีกนะคะ เป็นกิโลเลยนะคะ ก็จะมาถอนหอม แล้วก็ชั่งตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ชั่งแบบ เป็นกิโลว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน ไปดูกันค่ะ ถอนเสร็จก็ต้องสลัดดินออกนะคะ จะได้ไม่โกงดิน จะได้ไม่โกงน้ำหนักลูกค้าเนาะทุกคนใช่ไหม นี่นะคะก็ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือตาชั่งนะคะทุกคน เป็นตาชั่งดิจิตอลนะคะ จะมารอลุ้นกันเลยว่าจะถึง1กิโลหรือยังนะคะ อ้าวชั่งไปเลย ชั่งไปนะคะ ว่าถึงหรือยัง ถ้าไม่ถึงจะได้ถอนเพิ่มนั่นเองนะคะ แต่ก้อยนับต้นดูแล้วได้แบบ ได้โคตรเยอะอะคือถ้าเป็นชุดก็จะนับต้นใช่ไหมคะทุกคน สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยากปลูกเยอะ แต่พอชั่งเป็นกิโลก็คือจะคุ้มมากอะจะได้เยอะ ในราคาที่แบบ ถูกลงกว่าเป็นชุดเนาะอ่ะโอเค เรามาดูกันนะคะอุ้ย1กิโลนะคะ.25อุ้ยก็เกินไปนิดหน่อยนะคะ ก็โอเคนะคะทุกคน อันนี้ก็คือออเดอร์ที่สั่งมาเป็นกิโลนะคะ ก็จะจัดส่งให้เลยค่ะ ชั่งให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะคะ